ครับ
วันนี้
วันนี้ Friend of
Friend of Anessa ลูก
เป็นไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้มากับ Anessa นะครับ ก็มากับเพื่อนๆ เยอะแยะเลยครับ แล้วก็มีมิวเลิฟแล้วก็น้องๆจากดูมันดีด้วยใช่ครับ ก็สนุกสุดๆครับ วันนี้มาก็ทุกคนเนี่ยสามารถมาได้นะครับ ถึงวันอาทิตย์ที่ 15 กันยายนนี้ครับ ก็มาช้อปปิ้ง Anessa กันได้นะครับ ส่วนลดสูงสุดถึง 30%เลยครับ
กันแดดนี่มันดียังไง
กันแดดมันดียังไงบอกแฟนๆสิ
ต้องถามว่าไม่ดีตรงไหนดีกว่าเพราะมันดีทุกตรงครับผม
ครอบครัวนี้อบอุ่นยังไงบ้างคะ Anessa
ครับผมโหก็มีโอ้โหการคิดค้นสูตรมากว่า100 ปีแล้ว ก็แน่นอนว่าต้องมีแบบว่าแฟนๆที่ loyalty ใช่ครับผมเราก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ใช้มาเป็นแบบ 10 ปีแล้ว เชื่อว่าทุกๆคนในนี้ก็ต้องเคยใช้ Anessa แล้วก็ชื่นชอบกันอย่างแน่นอน
ตอบโจทย์คนเอเชียมากเลยเหมือนกัน
ใช่ครับ เพราะว่าเนี้ยก็บางเบาแล้วก็สามารถ protect ได้แบบว่า 100%
ไม่เหนอะหนักเลย
ใช่ครับ ก็ทาปุ๊บแล้วก็เกลี่ยๆแป๊บเดียวก็ซึมแล้วครับ
เพื่อนนะครับเป็นไงบ้างได้ลอง Anessa กันแล้วเป็นยังไงบ้าง
อันนี้
ครับ
ได้ลอง Anessa
โอ้โห ผมใช้ everyday เลยครับ ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาดี เขาเป็นถึงอันดับหนึ่งเอเชีย ผมก็สบายใจอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วง นี่วันนี้ผมเพิ่งแนะนำให้น้องพร้อมใช้ เป็นไงบ้างครับน้องพร้อม
ชอบอยู่แล้วครับปกติผมใช้สีชมพู
เมามิล
ใช่ครับก็รู้สึกว่าเป็นกันแดดที่ซึมง่ายแล้วก็ใช้ดีครับ
ใช่อะอย่าง AJ
เป็นไง
ผมส่วนตัวผมใช้สีชมพูเหมือนพร้อม
อ่า
ใช่ครับ
ผิวแพ้ง่ายผิวแพ้ง่าย
ใช่ผิวแพ้ง่ายผมเป็นคน
เห็นเขาบอกว่าซึมไวซึมไวนี่เป็นยังไง
ซึมไว
ยังไง
ถ้าทาปุ๊บ
คือตอนยังไม่ทาก็ปกติแต่ทาปุ๊บก็
เฮ้ย
คนละซึม
คนละซึม
อ๋อขอโทษครับไม่มันซึมเร็วจริงๆครับแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่เหนอะหนะครับใช่แล้วก็ผิวผมบอบบางครับใช้สูตรสีชมพูมัน
เข้ากับเรา
ใช่เข้า
ก็คือของผมเนี่ยต้องรู้จักแบรนด์นี้มาจากแม่ครับคุณแม่เป็นคนแนะนำมาคือตอนแรกผมไม่ได้ใช้กันแดดใช่ไหมครับผมไม่ได้ใช้กันแดดแล้วก็ได้รู้จักเพราะว่าแม่ลองให้ใช้เพราะว่าแดดเมืองไทยมันแรงมากก็เลยได้ใช้ Anessa
สกายฝากหน่อยแล้วกันค่ะ Anessa ค่ะ
ครับผมก็ฝาก Anessa นะครับอีเวนต์นี้นะครับก็มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 นะครับวันอาทิตย์ 15 วันอาทิตย์กันยายนนี้ ถูกแล้วครับผม
ฝากถึงซีรีส์เราบ้าง
ครับ
ถ่ายทำอยู่นานใช่ไหม
ก็
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เป็นไงบ้างตอนนี้อัปเดตความคืบหน้าหน่อย
ครับ ตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็รอ on air ล่าสุดเพิ่งได้แอบดู trailer ใช่
เป็นไงบ้าง
บอกเฉยๆให้ทุกคนตื่นเต้น แต่ไม่บอกหรอกว่าเป็นไงบ้าง
ทำไมเป็นคนอย่างนี้
อยากให้ดูอยากให้ดูอยากให้ทุกคนดูเพราะว่าคือจริงๆ พอดู trailer ละอ่ะ spoil นิดนึง
มันตื่นเต้นเนอะ
เออมันดี
ตื่นเต้นตื่นเต้น
รู้สึกว่าส่วนตัวชอบที่ตัวเองเหนื่อยมาถือว่าแบบเออแค่ trailer เราก็โอเคละ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
คือทุกคนตั้งใจกันมากใช่
อันนี้คือทีมนักแสดงทั้งหมด
ใช่
ส่วนหนึ่งนะครับนี่ส่วนหนึ่งยังมี
ยังมีเยอะอีกครับ
เป็นครึ่งโหลอะผมว่า
จริงๆก็คือแบ่งโรงเรียนกัน
ใช่
อันนี้ผมจะเป็นอุดรพิทักษ์อันนี้จะเป็นแก๊ง
เทพบุรพา
ใช่
คนไหนดีบ้างเนี่ย
ดี
โอ้ดีทุกคน
ไม่มีใครดีเลย
ดูจากหน้าแล้วกันนะครับ
เป็นแก๊งเด็กแสบอย่างเงี้ยเหรอ
ครับประมาณนั้น
บอกเยอะไม่ได้แล้วกันบอกเยอะไม่ได้อยากให้ไปดูอยากให้ไปติดตามกันครับอยากให้ไปติดตามกัน
แน่ๆก็คือในแบบใน trailer ที่เคยดูก็คือแบบก็ตีกันสุดฤทธิ์อยู่
ใช่อันนั้นยังส่วนน้อย
ก็บูสุดๆอยู่
เรียกว่าเป็นแอคชั่นดราม่าแล้วกัน ครับ
แอคชั่นนี่แอคชั่นแค่ไหนบอก
โอ้โหอ่ะเรียกว่ามีทุก episode ครับ
ฮะ
มีทุก EP อ่ะ
ก็คือตีทุก EP
ตีกัน
ก็คือไม่ได้แผลก็คือไม่ใช่ High School Frenemy ครับใช่
จริง
ต้องเลือดออก
ใช่
มีเลือดออก
แต่ว่าทุก EP แล้วดราม่าล่ะฝั่งดราม่ามันก็ต้อง
โอ้
แค่ไหน
ก็ทุก EP
ทุก EP
ผมรู้สึกว่าทุก EP เหมือนกันค่อนข้างหนัก
ใช่ครับ
คือตีไปด้วยดราม่าไปด้วย
ตีไปด้วยดราม่าไปด้วย
โอ้
แต่ก็จะมีความรู้สึกอื่นๆกล้ำแกล้มไป
เออระหว่างใครกับใคร
ทุกๆคน ทุกๆคนนะที่นี้
ทุกคน
เมื่อกี้ทีมงานบีบอกว่าไงนะ
อะไรนะครับ
ทีมงานบีบอกว่าไงนะ
โอ๊ยอย่าเพิ่งบอกอะไรที่มัน spoil เยอะ
เออ
ใช่
เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์
เออแล้วบอกได้แค่ไหน
แค่นี้
แค่นี้
เราเล่นเราเล่นแต่ก็มันใกล้แล้วมันใกล้มากๆแล้วอีกเดือนเดียว ซึ่งระหว่างไอ้ก่อน1เดือนที่จะ on เนี่ยเดี๋ยวคิดว่าทุกคนก็น่าจะได้เห็นชิ้นงานโปรโมทความสัมพันธ์ตัวละคร แล้วก็ trailer ก็น่าจะปล่อยมาก่อนหน้าซีรีส์ on
เหมือนก่อนหน้านี้แบบมีคิวบูเยอะเหมือนมีคนได้รับบาดเจ็บ
ครับ
something เป็นไงบ้างนะใครนะ
เป็น
อันนี้ใช่ไหม
ครับ
เป็นไงบ้างลูก
ก็เป็นอุบัติเหตุแบบไม่ได้ตั้งใจก็ถือว่าค่อนข้างหนักหนักที่สุดในชีวิตละครับก็จมูกแตกเลยครับแต่ว่ามันก็เป็นความผิดพลาดครับแล้วก็ตอนนี้พักฟื้นทุกอย่างโอเคกลับมาถ่ายทำ
ตอนนั้นเบรกไปกี่เดือน
ประมาณ 2 เดือน
2 เดือน
สำหรับงานนี้คนเดียว
เบรกทั้งกองครับเพราะว่าเป็นนักแสดงที่ต้องเข้าด้วยกันตลอด
แล้วมันแบบอันนี้คือแอคชั่นแบบหนักหน่วงเหรอมันถึงแบบว่า
มัน
อุบิเหตุเยอะขนาดนี้
มันหลาย ๆ เรื่องครับมันไม่ใช่แค่เรื่องแอคชั่นมันแบบ
มันมีปัจจัยหลายปัจจัยครับใช่
หลายเรื่องเกี่ยว
บางครั้งมีฝนตกมีอะไรเงี้ยครับมันเข้ามา
เพราะฉะนั้นครับอยากให้ทุกคนไปดูจริงๆครับขนาดนี้แล้ว
ใช่
แต่ว่าก็ตอนนี้ก็ถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วบอกได้ไหม
หมายถึงว่า
สำหรับการถ่ายทำ
อ๋อ 100%แล้วครับ
100%
จบแล้วครับครับผม
ได้ดูแน่นอน
ก็เหลือแต่ว่าจะได้ดูเมื่อไหร่
เดือนหน้าเดือนหน้าชัวร์
ชัวร์นะ
ชัวร์ใช่ไหมครับพี่ส้ม ชัวร์
ใช่ไหมครับเดือนหน้าใช่ไหม
ชัวร์ชัวร์ confirm
เอาจริงตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่แบบตื่นเต้นมากๆรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนดูอ่ะพอพวกเราทำเสร็จแล้วพวกเรายังคุยกันเลยแบบว่าอยากมานั่งดูด้วยกันอยากอะไรเงี้ยเห็นพร้อมจะเปิดโรงหนังไป
ที่บ้าน
ครับ
ครับผมชวนไปดูที่บ้านเฉยๆครับ
เราสองคนอยากบอกอะไรแฟนๆรอชมเนี่ย
คือจริงๆผมก็พี่เขาพูดมาหมดแล้วแหละครับแต่ว่า
พูดได้พูดได้
คือจริงๆผมว่าเรื่องนี้ครับทุกคนนะครับตั้งใจกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับผมก็
เหนื่อยกันหมด
ใช่ทุกคนเหนื่อยหมดผมว่าอยากให้ทุกคนนะครับแบบได้ติดตามแล้วก็รับชมครับเพราะว่าพวกเราตั้งใจกันทำทุกคนจริงๆนะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามด้วยครับ
เราจะไม่ได้เห็นเรื่องประเภทนี้แบบบ่อยๆอยากให้ทุกคนติดตาม
ใช่ ใช่อยากให้รู้ว่าเราก็สามารถ action ได้ไม่ใช่แค่ตลกหรือดราม่าอะไรอยากเน้นว่าเราทำได้
เรา action ได้
ใช่
เราดราม่าได้
ดราม่าได้ครับได้ทุกอย่างได้ทุกอย่าง
สกาย
ครับ
ร่างทองยังอยู่ไหมคะ
ร่างทองยังอยู่ไหม
ร่างอะไรนะฮะ
ร่างทอง
ร่างทองอุ้ยพวกเราร่างทองทุกคนครับเพราะว่าก่อนที่จะถ่ายทำเนี่ยเรามีไปเรียน action ไปต่อยมวยเพราะงั้นทุกคนเนี่ยร่างทองครับ
ก็เปล่งประกายกันในกองทุกคนเลยเหรอ
ใช่ครับใช้อเนซ่าก็เลยได้เป็นร่างทองด้วย
แต่ว่าปิดกล้องแล้วก็ยังอยู่ใช่ไหม
อะไรนะครับ
ปิดกล้องแล้วก็ยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ครับ
ครับ
โฆษณาซิเนี่ยในกองทั้งหมดที่ยืนทั้งหมดเนี่ยใครทองที่สุด
โอ้
ใครเปล่งประกายที่สุด
น่าจะคนนี้นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงต้องเอาคนที่ไม่อยู่ในนี้สิ
อ๋อเอาเราจะไม่ขายไม่แบบ
ผมทุกคนรู้ว่าผมทองอยู่แล้วแบ่งให้คนอื่นบ้าง
ตอนนี้อ่ะ
ครับ
ทองไหมเราร่าง
ไปเงินได้ไหมครับไม่ค่อยทองเท่าไหร่ครับใช่
ก็คือแวววาว
เป็นแวววาวแทน
แต่คนนี้เข้าฟิตเนสตลอดเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใครครับ
นานี้ไงครับ
ครับ
อาถามในการดูแลตัวเองบ้างตอนนี้คือมันต้องฟิตหนักขนาดไหนครับเพื่อให้แบบว่ารูปร่างจะคงเป๊ะอยู่ตลอดเวลา
ช่วงนี้อะครับ ครับผมก็เรื่อยๆครับจริงๆก็วันไหนถ้าว่างก็จะพยายามไปใช่ก็พยายาม maintain รักษาให้มันแบบว่าอยู่กับเราไปได้นานๆเพราะกว่าจะมาได้แต่ละทีก็ใช่ว่าจะง่ายๆเนาะ
ใช่
ใช่
ดาราตอนนี้หลายคนเขาโชว์ร่างทองอวดร่างทองกันเยอะเลยเหมือนกันจะมีโอกาสได้เห็นบ้างไหมคะ
ครับ เฮ้ยไปรอดูในซีรีส์แล้วกันนะ
มีเหรอ
ไม่รู้ไม่บอก
ไม่มีเห็นเหรอที่จะให้รอดู
ครับอะไรนะครับ
จะมีให้เห็นใช่ไหมที่จะให้รอดูร่างทอง
ผมก็
มีบ้างก้อมแก้มก้อมแกล้ม
ไม่ให้กำลังใจแฟนๆได้รอตั้งแต่
ผมกลัวแฟนๆเสียใจอะ
เฮ้ยอย่าดิเรามาถึงขั้นนี้แล้ว
โอเคครับผมไปฝากดูด้วยครับ
ร่างทองของนานี้
ไม่มี
เราก็จะแข็งแกร่งทุกคน
ครับ
ครับ
สกายอาจจะนิดนึงคือน้องเทนนิสก่อนหน้านี้คือเขาบอกว่าเขาปลื้มสกาย
อ๋อครับพี่เทนนิส
เขาได้เหรียญทองโอลิมปิกมาอีกแล้ว
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะตอนที่เราได้ติดตาม
โอ้ดีใจครับผมดูไลฟ์สดอยู่ตั้งแต่รอบแรกเลยแต่ว่ารอบสุดท้ายไม่ได้ดูเพราะว่าต้องตื่นมาออกกองเรื่อง High School Frenemy นั่นแหละใช่ครับก็เลยไม่ได้ดูก็ได้อัดคลิปแสดงความยินดีกับพี่เขาไปแล้วครับก็ดีใจมากๆใช่ครับมีโอกาสได้เคยเจอเคยคุยกับพี่เขาก็ โหเป็นแบบว่า ฮีโร่ของคนไทยเลยใช่ครับ
ถูกต้องครับ พวกเราเชียร์กันในกองเลย
สุด
ใช่ครับ
โดยเฉพาะสองคนนี้นี่แอบแบบอยากตีแบดตามเลย
ใช่
ๆเฮ้ยเขาเทควันโด
เขาเรียกกันโน นานี้
เฮ้ย ก็เราคุยกันเรื่องโอลิมปิกไม่ใช่เหรอ
เข้าใจได้เข้าใจได้
โอลิมปิก
ใช่
มันมีหลายกีฬ
มันมีหลายกี
ได้หลายเหรียญ
า
ฬา
เอา
เชียร์ทุกกีฬา
ก็คุย
ไม่เป็นไรเว้ย
เป็นมุกเป็นมุกเฉยๆครับ
ไม่เป็นไรเขาชื่อเทนนิสเขายังเทควันโดได้เลย
ใช่
พรุ่งนี้เขาอาจจะมาเล่นแบดก็ได้
ไม่เป็นไร
ได้หลายอย่างคนเล่นเทควันโดอาจจะไปเล่นเทนนิสก็ได้
ผมขออภัยจริงไม่ผมอะฟังแต่ผมเข้าใจว่าคุยกันเรื่องโอลิมปิกไง
เออเข้าใจได้เข้าใจได้
พวกเราเชียร์กันตอนนั้นพวกเราเชียร์กันจริงๆ
เออ
อันนั้นวิวกุลวุฒิ
ผมอยาก present ใช่ใช่ใช่ครับ ขออภัยด้วยครับ ผมเชียร์คุณที่เทนนิสเหมือนกันครับสุดยอดเก่ง
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
เถอะ